สวัสดีครับวันนี้ก็จะพา ท่านผู้ชมนะครับมา ตกแต่ง สวนหย่อมวัดเทพประทานนะครับ สวนหย่อมที่เราตกแต่งมานี่เกือบเสร็จแล้วครับเหลือแค่ช้างตัวนี้ตัวเดียวนะครับเนาะก็เลยว่าจะถ่ายคลิป ให้พี่น้องชมนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับเราตัดออกนิดนึงแล้วก็เสียบลงไปแบบนี้ครับเพื่อให้มันเต็มตัวช้างนะครับเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปจนกว่าที่ว่ามันจะเสร็จนะครับ เราก็ ทำ ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้มันยาวเกินนะครับเราตัดออกแล้วก็ เสียบลงไปใหม่นะครับเสียบ ขัดกับนี้นะครับเพื่อที่ ว่าถ้ามันเสร็จแล้วหรือว่า มันเต็มตัวช้างแล้วครับต้นไม้ในตัวช้างครับทำเต็มตัวช้างแล้วเขาก็จะยกไป ตั้งเป็น ที่ให้คนมาเที่ยวชม เที่ยวชมวัดนะครับเที่ยวชม สมเด็จพระพุทธเมตตานะครับสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ที่เรานำเสนอบ่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นสวนหย่อม วัดเทพประทานก็เป็นช้างเป็นหมูเป็นนกยูงนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับนี่เราทำเสร็จแล้วตกแต่งเสร็จหมดแล้วครับเสร็จทุกตัวแล้ว ก็มาดูข้างหน้าครับมันก็เหลือสองตัวนี้ครับที่ยังไม่เต็มนะครับเนาะก็รอไปอีกสักพักหนึ่ง แล้วก็ช้างก็กำลังจะเต็มครับช้างเล็กนะครับเนาะแล้วก็มีนกยูงนกยูงเต็มแล้วหมูเต็มแล้ว ก็กำลังจะสวยงามนะครับเลยนำเสนอให้พี่น้อง ได้รับชม เผื่อแวะเวียนมาเยี่ยมเยือนวัดเทพประทานนะครับต่อไปก็จะเป็น สถานที่ท่องเที่ยว แห่งหนึ่งใน จังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมทุกท่านขอบคุณครับสวัสดี